รถไฟหยุดแล้ว
รถไฟยังไม่หยุดเดี๋ยวน้องอย่าพึ่ง น้องอย่าพึ่ง รถไฟหยุดปล่อยรถไฟได้ ดันไปทางโน้น เออ โอเค
โอเค
โอเค อย่าเหยียบรางเดี๋ยวมันมาชนขานะ เออ ข้ามรถไฟไป ทิกแท็กทิกแท็กทิกแท็ก
จะดีด้วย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 
หยุดแล้วปล่อยไปได้ กดไปทางโน้นเลื่อนไปทางโน้น เออ เลื่อนกลับมาคืน
เตี้ยจัง บ้า
เลื่อนไป
นั่งนั่ง นั่ง
นั่งดูก็ได้ โอ้ยรถไฟตกราง <laughs>